ช้างลงจากเขาบ้านเลขที่นี้นะ สวัสดีครับสมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้หนูด้วยครับ จากกรณีนะครับที่มีภาพช้างป่าตัวใหญ่บุกเข้ามานะครับหาของกินในนะครับครัวของชาวบ้านนะครับที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ จึงนะครับทำให้นะครับผนังกำแพงบ้านพังเสียหายนะครับ ล่าสุดนะครับมีรายงานว่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ เผยว่ากรมอุทยานแห่งชาติพร้อมหน่วยงานในพื้นที่ลงพื้นที่นะครับพบเจ้าของบ้านนะครับที่ถูกช้างป่านะครับพังเสียหายเบื้องต้นเตรียมซ่อมแซมบ้านและเยียวยาโดยเร็วที่สุดนะครับ เบื้องต้นนะครับนายสัตวแพทย์พัชรพลมณีอ่อนนะครับนายสัตวแพทย์กรมอุทยานแห่งชาตินะครับสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับได้ประสานงานนะครับไปยังเจ้าของบ้านดังกล่าวนะครับและลงพื้นที่ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อช่วยเหลือนะครับก่อนเบื้องต้นนะครับบ้านเลขที่นะครับช้างมาที่มาครั้งนี้นะครับมาบุกคือบ้านเลขที่นะครับหนึ่งสามสี่หมู่หนึ่งนะครับสำหรับนะครับช้างป่านะครับที่ออกลงมาจากเขานะครับเพื่อมาหาอาหารกินนะครับเพราะว่าตามหมู่บ้านนะครับมีการปลูกนะครับผลไม้ไว้นะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวของเลขล็อกกำลังวันนะครับเลขล็อกกำลังวันนะครับวันพฤหัสบดีนะครับที่นะครับอ่าที่จะถึงนะครับงวดสลากกินแบ่งสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับที่จะออกต่อไปนะครับแอดก็หยิบเรื่องราวนี้มาให้ดูนะครับก็จะมีสอง ห้า ศูนย์ เก้านะครับเจ็ด สาม หกนะครับเน้นนะครับเน้นศูนย์นะครับในรูปวงกลมต่อตัวกลางนะครับเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับห่างภัยจากไวรัสนะครับ